ดูสิเนี่ย มันดูได้ไหมเนี่ย ดูไปโกยหนูมาสิ ใครเขาอนุญาตให้หนูไปโกยหนูมา หนูนี่ชอบจริงๆ เลยกับโกยหนูเนี่ย แล้วหนูก็ไปทำลายเขาเนี่ย ทำไมลูก ชอบนักเหรอ แม่ก็ให้หนูกินข้าวอยู่นะ แม่ก็ให้หนูกินข้าวอยู่นะ ชอบอะไรทุ่งนาเนี่ย ดูหน้าตาดูไม่จืดเลย ดูเท้าสิเนี่ย ดำปี๋เลยเห็นไหมเนี่ย โคตรดำปี๋เลยเห็นไหม ดูหน้าตาหนูสิเนี่ย หนูไม่หล่อแล้วนะลูก หนูไม่หล่อแล้วนะครับ ไม่เอาแล้วนะ ไป ไปอาบน้ำเลย ไปอาบน้ำเลย ไม่น่ารักแล้วเราน่ะ ไปอาบน้ำเลยนะ อาบน้ำเข้าใจไหมลูก หนูต้องอาบน้ำแล้วนะ ได้ยินไหมลูก Tomyom Tomyom ครับ มิกซี่ไม่หันหน้ามาหาแม่นี่แหละ คนหล่อไม่ค่อยชอบกล้องเท่าไหร่ ใช่ไหมหนู หนูไม่ใช่ชอบกล้องใช่ไหม ดูที่เนี่ยดำปิดปี๋ ปลิดปิดปี๋เลยเนี่ย ปลิดปิดปี๋เลยใช่ไหมเนี่ย ไปลูกไป ไปอาบน้ำดีกว่า สวัสดีนะครับ ชอบผมก็กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ แม่ผมดุอีกแล้วครับผม ดูที่เนี่ย หน้ามอมเลย มอมเลยเด็กดื้อ มา มาอาบน้ำเลย ตุตันแน่ ตุแล